กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมหกสี่นะครับ โค้งสุดท้ายแจ็คพอตแตกนะครับ บนนะครับ ให้หลักหก หลักเจ็ด หลักหก หลักเจ็ด คู่ชุดรวยนะครับ หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สามตัวนะครับ ศูนย์หกสี่ ห้าหกเก้า หนึ่งเจ็ดสี่ สามเจ็ดเก้า เด่นล่างนะครับ ให้หลักแปด หลักเก้า หลักแปด หลักเก้านะครับ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะครับ ระวังเบิ้ลนะครับ เบิ้ลบนนะครับ หกหก เจ็ดเจ็ด เบิ้ลล่างนะครับ แปดแปด เก้าเก้า นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ ฟ้าลิขิตนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมหกสี่ นะครับ บนนะครับ เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งลูดหนึ่งเลยนะครับ สามตัวบนให้มานะครับ สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งเจ็ด สองตัวบนให้มานะครับ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ล่างนะครับ ให้หลักแปด เด่นแปด วิ่งแปด ลูดแปดเลยนะครับ แปดศูนย์ แปดสี่ แปดศูนย์ แปดสี่ นะครับ ฟ้าลิขิตนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมหกสี่ นะครับ แจ็คพอตแตก ข้อมูลเด่นนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ให้หลักศูนย์ หลักหนึ่ง หลักห้า หลักแปดนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักสิบนะครับ ให้หลักสาม หลักห้า หลักหก หลักเก้า หลักศูนย์ หลักหนึ่ง หลักห้า หลักแปด หลักหน่วยนะครับ ให้หลักสอง หลักห้า หลักแปด หลักเก้านะครับ สองตัวนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าสอง ห้าห้า ห้าแปด ห้าเก้า แปดสอง แปดห้า แปดแปด แปด เก้า รางวัลที่หนึ่งนะครับ สองตัวนะครับ หนึ่ง ห้า ห้า แปด แปด เก้า หนึ่ง ห้า ห้า แปด แปด เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แจ็คพอตแตกนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับ กราบสวัสดีครับ